นิทานเรื่อง ผีป่ากับชาวบ้านผู้มีใจบุญ นานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าเล็กทางภาคเหนือของประเทศไทย มีชาวบ้านอาศัยอยู่เรียบง่าย ทุกคนทำสวน ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์อย่างสงบสุข แต่ในป่านั้นเองมีข่าวลือเกี่ยวกับผีป่าชื่อปอบทอง ว่าจะออกมาหากินในคืนเดือนมืด ชาวบ้านหลายคนหวาดกลัว จึงไม่ค่อยกล้าออกไปในป่า หรือแม้แต่เดินตอนกลางคืน ในหมู่บ้านนั้น มีชายชราคนหนึ่งชื่อตาเฒ่าไกร เขาเป็นคนดี มีใจเมตตา และมีชื่อเสียงว่า ไม่กลัวสิ่งลึกลับ ชาวบ้านหลายคนมักปรึกษาเขาเรื่องทุกข์สุขและปัญหาต่างๆ ตาเฒ่าไกรมีนิสัยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แม้แต่สัตว์เล็กๆ เขาก็ไม่ทอดทิ้ง คืนหนึ่ง ขณะที่ตาเฒ่าไกรนอนหลับอยู่ในบ้านไม้เก่า เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ช่วยข้า ข้าหิว ตาเฒ่าไกรตกใจเล็กน้อย แต่ไม่ได้กลัว เขาลุกขึ้นเปิดไฟตะเกียง แล้วมองไปรอบๆห้อง ก็เห็นเพียงเงามืด และลมเย็นพัดเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้น ข้าว ข้าอยากกินข้าว ตาเฒ่าไกรจึงเดินไปตักข้าวสุกใส่ถ้วยเล็กๆ แล้ววางไว้ที่มุมห้อง เขานั่งรออย่างสงบในขณะที่ดวงตาคอยสังเกต เช้าวันรุ่งขึ้น ข้าวสุกในถ้วยหายไปหมด ชาวบ้านที่มาเยี่ยมตาเฒ่าไกรต่างพากันตกใจ และพูดกันว่า บ้านตาเฒ่าไกรต้องมีผีปอบอยู่แน่ๆ แต่ตาเฒ่าไกรกลับพูดด้วยเสียงเรียบง่าย ถ้ามันหิว เราก็ช่วยมันบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกลัว ตลอดหลายคืนถัดมา ตาเฒ่าไกรยังคงวางข้าว น้ำ และผลไม้ไว้ให้ในมุมห้อง เสียงกระซิบก็ยังคงดังบ้าง แต่ไม่รุนแรงเหมือนก่อน ผีปอบที่เข้ามาเริ่มสงบลง เพราะไม่ต้องไปขโมยของชาวบ้านอีก วันหนึ่ง ขณะที่ตาเฒ่าไกรออกไปตัดฟืนในป่า เขาพบผีปอบทอง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผีปอบทองมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ ตาเฒ่าไกรยิ้มแล้วเอ่ยขึ้น เจ้าหิวใช่ไหม ข้ามีข้าวให้ เจ้าลองกินเถอะ ผีปอบทองค่อยๆรับข้าวสุก และเมื่อกินเสร็จมันเอ่ยเสียงเบา ข้า ไม่เคยมีใครใจดีแบบนี้มาก่อน ข้าจะไม่ทำร้ายชาวบ้านอีกแล้ว ตาเฒ่าไกรพยักหน้าอย่างสงบ ถ้าเจ้ามีใจดี ก็สามารถอยู่ร่วมกับชาวบ้าน โดยไม่ทำร้ายใคร หลังจากวันนั้น ผีปอบทองก็ไม่กลับมาทำร้ายชาวบ้านอีกเลย ชาวบ้านเริ่มรู้จักและเคารพตาเฒ่าไกรมากขึ้น และเรื่องราวของเขาก็ถูกเล่าขานเป็นนิทานเตือนใจว่า ความเมตตาและใจดีสามารถเปลี่ยนแม้แต่สิ่งลึกลับให้สงบลงได้ ไม่เพียงเท่านั้น เรื่องราวยังสอนให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ควรหวาดกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก แต่ควรใช้ความเมตตาและปัญญาเป็นเครื่องนำทาง หลังจากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในป่า รอบหมู่บ้านเองก็เริ่มสงบลง ไม่เสียงหวีดร้องกลางคืน ไม่พบร่องรอยการทำลายของสัตว์หรือผีปอบอีกเหมือนก่อน ตาเฒ่าไกรจึงเริ่มออกเดินในหมู่บ้านตอนกลางวัน เพื่อพูดคุยกับผู้คน แนะนำให้ทุกคนไม่หวาดกลัว และสอนให้ใช้ความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด วันหนึ่ง ตาเฒ่าไกรเดินพบเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้อยกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างคลอง เพราะแมวของเขาหายไป ตาเฒ่าไกรเข้าไปใกล้ และพูดด้วยเสียงอบอุ่น เป็นอะไรลื้อน้อย เด็กชายสะอื้น แมวข้าหายไปแล้ว ข้าไม่รู้จะทำอย่างไร ตาเฒ่าไกรยิ้มเบาๆ และพาเด็กชายไปที่ป่า บางครั้ง สิ่งที่หายไปไม่ได้จากเรา แต่เป็นการทดสอบความเมตตา เรามองหาด้วยใจดี แล้วจะเจอเอง ตาเฒ่าไกรพาเด็กชายไปที่มุมหนึ่งของป่า ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองเห็นร่องรอยขนแมว และเสียงร้องอ่อนๆ พวกเขาพบแมวตัวนั้นติดอยู่ในกอไม้หนา ตาเฒ่าไกรใช้มือของเขาช่วยดึงแมวออกมา เด็กชายดีใจมาก กอดแมวแน่นๆ ขอบคุณตาเฒ่าไกร ข้าได้เรียนรู้ว่า ความอดทนและความเมตตาไม่เคยสูญเปล่า คืนหนึ่งเดือนเพ็ญขณะที่ตาเฒ่าไกรนั่งอยู่หน้าบ้าน ผีปอบทองกลับมา แต่คราวนี้ไม่ได้ออกเสียงขู่หรือหิวโหย มันค่อยๆปรากฏตัวในเงามืด และพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ตาเฒ่าไกร ข้าอยากขอบคุณเจ้า ข้าไม่เคยพบใครมีใจเมตตาแบบนี้มาก่อน ข้าจะไม่ทำร้ายใครอีก และข้าจะช่วยปกป้องหมู่บ้านนี้ ตาเฒ่าไกรพยักหน้า เจ้าอยู่ร่วมกับชาวบ้านโดยไม่ทำร้ายใครก็พอแล้ว ความสงบสุข เริ่มจากความเมตตา ความเข้าใจ และการให้อภัย หลังจากนั้น ผีปอบทองกลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าของหมู่บ้าน มันจะคอยเตือนชาวบ้านเมื่อเกิดเหตุอันตราย เช่น เมื่อไฟป่าใกล้ลุกลาม หรือสัตว์ใหญ่เข้ามาใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านจึงเริ่มเข้าใจว่า แม้สิ่งที่ดูน่ากลัว แต่หากเราใช้ความเมตตาและปัญญา มันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังบวกได้ วันหนึ่ง หมู่บ้านมีงานประเพณีลอยโคมถวายป่า ชาวบ้านทุกคนรวมตัวกันที่ลานกว้างเพื่อปล่อยโคมลอย ตาเฒ่าไกรยืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงโคม นี่แหละ ความสงบและความเมตตา สร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ เขาพูดกับตัวเอง เด็กๆหลายคนถามตาเฒ่าไกรว่า ตาเฒ่าไกร ทำไมเจ้าไม่กลัวผีเลย ตาเฒ่าไกรยิ้ม แล้วตอบ
ผีหรือสิ่งลึกลับอื่นๆ ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับใจเรา หากใจเรามีความกลัว ความหวาดระแวง สิ่งนั้นก็จะทรงพลัง แต่ถ้าใจเรามีเมตตาและความเข้าใจ มันก็จะสงบลง วันต่อมาชาวบ้านเริ่มนำข้าว น้ำ และผลไม้ไปวางไว้ที่มุมป่า เพื่อให้สัตว์และผีปอบทองกิน โดยไม่ต้องทำร้ายใคร เรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นนิทานที่เตือนใจเด็กๆ และชาวบ้านให้รู้ว่า ความเมตตา ความอดทน และการให้อภัย สามารถเปลี่ยนแม้สิ่งน่ากลัวให้กลายเป็นมิตร และสร้างความสงบสุขได้ ตาเฒ่าไกลยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำสวนเลี้ยงสัตว์ และช่วยเหลือทุกคนที่มาขอคำปรึกษา เขาได้สอนเด็กๆหลายรุ่นให้รู้จักความเมตตา ความอดทน และความเข้าใจต่อสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หลายปีต่อมา ผีปอบทองกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ที่สามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลังบวก และทุกคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านยังคงจุดตะเกียง และวางอาหารให้กับผีปอบทอง เพื่อระลึกถึงเรื่องราวของตาเฒ่าไกล และบทเรียนที่สอนใจ และนี่คือเรื่องราวของ ผีป่ากับชาวบ้านผู้มีใจบุญ ที่สอนให้เรารู้ว่า ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำลาย แต่ความเมตตา ความอดทน และการให้อภัย จะทำให้โลกนี้สงบสุขขึ้น